สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พามาเบิง KUBOTA L4708SP นะครับ ปั๊มหน้าครับ เสียแม่นนะครับ เสียแม่นรถเกี่ยวซิ่งนะครับ ซื้อเพจเพิ่นก็ได้ ดินยังไม่แข็งเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ายังพอทำได้นะครับ เสียแม่นรถเกี่ยวซิ่งมันนี้มา จวดให้หน้ามันนี่ เมื่อคลิปที่แล้ว EP ที่แล้วนะครับก็มีโอกาส ได้ไปถ่ายคูโบต้านะครับ M85 กับ M90 นะครับ เอ้ย M9000 นะครับ วันนี้มาดูรถเล็กๆบ้างนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเวลาดันดินแบบนี้มัน ดันไหวไหมนะครับ กระจังหนาก็เท่แต่วะ <laughs> สวยงามนะครับ งามเลย กำลังเสริมคันนะครับ เสริมคันนา ไถเกียร์สองมั้ โดดดึงๆเลย ถือว่ารายได้ดีนะครับสำหรับรถไถเองนะครับ อย่างเช่นที่เขาบอกว่ามีรถไถก็รวยได้นะครับ <laughs> คูโบต้าอยู่ดีกินดีนะครับ <laughs> ไม่เชื่อลองดูนะครับ ออกงานคู่กันกับ L5018 นะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเดินไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อยู่กับน้องกระปูนะครับ น้องปูนี่ ตอนนั้นได้มีโอกาสได้ไปขับ L4508 อยู่นะครับ วันนี้ก็แวะเวียนมาหาน้องกระปูนะครับว่าเขาทำอะไรนะครับวันนี้นะ ดูเสียแม่นก่อนนะครับสำหรับ หน้างานตรงนี้นะครับ ดูไปเป็นทีละคันละคันไปนะครับเดี๋ยว ดูคันแล้วแป๊บๆมันก็ไม่สนุกนะครับ ง่ายขนาดกระปูเฮา ดินก็พอดีไถนะครับมันกำลังซุ่มพอดีนะครับ พอดีไถง่าย ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าเดินย้ายฝั่งนะครับ ดูผลงานเขานะครับ <laughs> รถส่งน้ำมันนะครับ โอ้ฟูจอมทำลายนะครับ ทำลายอย่างเดียว เดี๋ยว KUBOTA L5018 นะครับ ก็ ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับกับ KUBOTA L4708 นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นนะครับเป็นขนาดยางนะครับ โอ้คนมักดันด้วยนี่ น้องปูนะครับ แต่ก่อนเคยไปครับ L47 เอ้ย L4508 อยู่นะครับจำได้ไหมครับ น้องปูนะครับ อายุน้อย100 โลนะครับ <laughs> ไง มั่งขั้นอย่างเดียวประเด็นนี่ มั่งขั้นบ่ มีหน้าที่มั่งขั้น
วางขั้นเข้าไปทั้งลงมา
เฮ็ดจักให้
เอาเม็ด
ให้น้อยๆแม่นเบิดบ่อ๋อ กระปูน้อยนะครับ ใครบ่เคยเห็นกระปูน้อยมาเบิ่งได้เด้อครับ ตัวน้อยส่ำใดนะครับ <laughs> คิดถึงน้องปูนะครับ วันนี้ เลยแวะเข้ามาเล่น ด้วยนะครับ โอ้สติมยางแล้วนี่ โหดแท้ คนมักดันนะครับ ติดไว้ข้างรถนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> โอ้ไง ย้ายฝั่งนะครับ ไปดู L4708 ดีกว่าครับ <laughs> ไงร้ายนะครับ ไม่ได้เอาเครื่องป้องกันอะไรมาเลยนะครับ ทนไม่ไหวนะครับ ไม้จับโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามานะครับ ไม่ได้เอาลืม เป็นไงครับรถส่งน้ำมันนะครับ จับไหมครับ เดี๋ยวจะอัปเดตหน้างานตัวนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า เสร็จ ทำเสร็จแล้วมันหน้าตาจะออกมา ประเภทไหนแนวไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่า รถเล็กๆก็สามารถ เบิกให้หน้าได้นะครับ คือขันจิกเลย คือดังแห้งเลย <laughs> เสียแว่น ต้องใจรักจริงๆนะครับสำหรับรถไถนะครับ เพราะว่ามันฝุ่นนะครับ ต้องอยู่กับฝุ่นนะครับ มัน ไม่มีตู้แอร์เหมือนรถ แมคโครเหมือนรถดำนะครับ มีก็ต้องไปติดเสริมนะครับ 3-4 หมื่นนะครับ เย็นแน่นอนนะครับ ก็หน้างานตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว ไว้คลิปหน้า EP หน้านะครับ เดี๋ยวจะแวบเข้ามาหา ทีมงานเซียแมนใหม่นะครับ มาดูความคืบหน้าของเขานะครับ ว่า วันวันหนึ่งเขาทำไปได้เยอะไหมนะครับสำหรับ การเบิกนานะครับ แถวบ้านผมเรียกเบิกนานะครับ เบิกหน้าปรับหน้านะครับ อาจจะใส่ได้ คือกันผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้แกยกหางสูงมากนะครับ สะพอทางหนามันจิก ยกหางสูงๆนี่ ผานด้านหน้ามัน จะลงดินก่อนนะครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่นี่85 85พวก85พวก70นี่โซ่คางนี่ขาด และเนี่ยขนาดนะครับถ้าจิกแบบนี้นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปกับ KUBOTA L4708SP นะครับของ เสี่ยแมนนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งด้วยเลยกันนะครับสวัสดีครับ